ครับ ประเทศออสเตรเลียนะครับ ก็เป็นประเทศที่สวยงามเนาะ มีหลายคนใฝ่ฝันว่าอยากจะไป นะครับ สวยงามเจริญรุ่งเรืองนะครับ น่าอยู่ น่าอยู่ น่าไป แต่ว่าคนอย่างผมเนี่ยครับ เรียนหนังสือไม่เก่ง ไม่มีเงินด้วย <laughs> ประเทศออสเตรเลียก็เลยเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะไกลเกินฝันนะครับ ไกลมาก ไม่คิดหรอกว่า ชีวิตนี้จะต้องไปเรียน ออสเตรเลีย วันหนึ่งผมได้มีโอกาสได้เข้าไปทำงานกับองค์กร NGO เนาะ ก็คือองค์กรที่ช่วยเหลือ ผู้ลี้ภัยนะครับ ชาวพม่ากะเหรี่ยง มอญ โรฮิงญานะครับ ที่อยู่ในศูนย์อพยพในประเทศไทยทั้ง 9 ศูนย์ตั้งแต่แม่ฮ่องสอนจนถึงกาญจนบุรีนะครับ ทีเนี้ยผมเป็นพนักงานขับรถ ผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษ แต่ว่า เอกสารทั้งหมด นะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย และเจ้าหน้าที่ทุกคนก็เก่งภาษาอังกฤษมาก เพราะว่า ต้องใช้เอกสารเนาะ อย่างที่บอกว่าเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ทุกคนก็เก่งมาก ทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมคนพวกนี้เขาเก่งภาษาอังกฤษมากเลย เรา คงไม่มีปัญญาเหมือนเขาหรอกอะไรเงี้ยว่า แล้วตอนนั้นเนี่ยครับอายุ29 30แล้วจะไปเรียนตรงไหน <laughs> นึกไม่ออก วันหนึ่งนะก็ให้เงินมา1,100,000 บาทจำได้เลยครับ1,100,000 บาท ผมจะไปซื้อบ้านดีไหมถ้าเกิดผมซื้อบ้านเนี่ยผมยังทำงาน NGO อยู่ เงินเดือน 15,000 ถึง 30,000 ต่อเดือนเนี่ยระหว่างเนี่ย 15,000 ถึง 30,000 ต่อเดือน กับมีเงินอีก1,100,000ผมสามารถซื้อบ้านได้มีงานทำมีรถ นะครับแต่ผมตัดสินใจที่จะลาออกจากงานแล้วก็ไม่ซื้อบ้านผมตัดสินใจที่จะลองไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย แต่ครั้งแรกที่ก่อนที่จะไปเนี่ย ผมลองนึกดูว่าจะไป ญี่ปุ่นอยากไปเรียนภาษาญี่ปุ่นแต่ว่า นึกไปนึกมาแล้วภาษาญี่ปุ่นก็แค่ได้คุยกับคนญี่ปุ่น คุยกับใครที่ไม่ใช่คนญี่ปุ่นก็คุยไม่รู้เรื่องก็เลยตัดสินใจไปประเทศออสเตรเลียเพื่อเรียนภาษาอังกฤษ พอเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยครับ มันไปไหนก็ได้ทั่วโลกใช่ไหมครับ แล้วก็ วันแรกที่ไปเรียนเนาะ คนไทยญี่ปุ่นไต้หวันบราซิล 3-4 ประเทศเนี้ย <laughs> ส่วนใหญ่แล้วพื้นฐานภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีก็จะมารวมๆกันนะครับห้อง beginner เนี่ยส่วนเกาหลีภาษาอังกฤษเขาจะดีกว่าเขาก็อยู่คลาสสูงๆกว่า แต่ก็เป็นเพื่อนกันนะครับก็ยังเฮฮาปาร์ตี้ด้วยกันเหมือนกัน ทีเนี้ย วันแรกที่ไปเรียนเนาะก็จะมีเพื่อนญี่ปุ่นเฮ้ยเจ๋ง <laughs> เจ๋งเฮ้ยเกิดมาเพิ่งมีเพื่อนต่างชาติครั้งแรกเฮ้ยไอ้นี่ไต้หวันไอ้นี่ญี่ปุ่น กลางวันก็ไปกินข้าวด้วยกัน ภาษามันก็ได้ใช้ด้วยกันตลอดเวลานะครับ ภาษานี่คือกลับบ้านก็ใช้ขึ้นรถเมล์ก็ใช้ไปโรงเรียนก็ใช้ วันศุกร์ก็จะมีปาร์ตี้ ปาร์ตี้แบบหมายความว่า คนนี้จบวันศุกร์นี้ใช่ไหมครับ ก็ไปปาร์ตี้เลี้ยงส่งคนนี้ อีกคนหนึ่งจบวันศุกร์หน้าก็ไปเลี้ยงส่งอีกคนหนึ่ง <laughs> ก็คือ จะเป็นแบบนี้ทุกอาทิตย์ทุกวันศุกร์นะครับมีปาร์ตี้โอ้โหเฮฮาปาร์ตี้มาก <laughs> สุดยอดนะครับ คือ 6 เดือนแรกที่ผมไปเรียนภาษาเนี่ย ผมไม่ทำงานเลยนะครับ คือแต่ก็ไปเรียนนะ ขาดเรียนแค่วันเดียว นะครับ 6 เดือนนี้ผมตั้งใจมากเลย แล้วก็ผมบอกเอเจนซี่นะครับ คุณเต๋า โกเกตนะครับ ผมบอกว่าผมจะเลือกเมืองที่ไม่มีคนไทยมากหรือไม่มีคนไทยเลย คุณเต๋าก็เลยแนะนำให้ไปเมืองโกโคสรัฐควีนสแลนด์นะครับ เป็นเมืองชายทะเลที่สวยมาก เมืองไม่ใหญ่แต่สวยมาก น่าอยู่มาก แล้วที่ทึ่งไปกว่านั้นก็คือมีบ้านของ คุณเฉินหลงด้วย แจ็คกี้ชาน นั่งเรือผ่านบ้านแจ็คกี้ชานรู้สึก เฮ้ย ขนลุก <laughs> คือเมืองนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ แล้วก็ บ้านคนรวยเนาะเขาก็จะมีคลองอยู่หน้าบ้าน คือคลองนั้นก็จะเชื่อมไปกับทะเล หน้าบ้านก็จะจอดเรือยอชต์ บ้านแบบอลังการ ติดติดกันแบบร้อยๆเป็นร้อยๆพันๆหลังอะ <laughs> ก็โอเคนะครับ เป็นประสบการณ์ที่แบบตื่นเต้นมาก แล้วก็ ไปเรียนเรียนภาษาได้ 6 เดือนแล้วก็กลับมาเมืองไทย ช่วงนั้นใช้เงินประมาณ 300,000 เนื่องจากไม่ทำงานเลยนะครับ ก็กลับไปเรียนภาษาเพิ่มอีก 2 เดือน เพื่อให้จบ IELTS class นะครับ จบ IELTS class ก็ได้ Certificate มาเสร็จแล้วก็เอาไป ยื่นสมัครเรียน Diploma ก็เหมือนปวสนะครับ ช่างยนต์ก็เหมือนโรงเรียนเขา co กันอยู่อะไรประมาณนี้คือไม่ต้องไปสอบ ก็คือเอา Certificate จากโรงเรียน ภาษานะครับ ก็เอาไปยื่นเรียนต่อที่ ช่างยนต์ได้เลย ซึ่ง เมืองโกโคสนั้นก็จะเป็น เมืองที่มีการแข่งรถ V8 นะครับเขาเรียกว่า V8 Supercar ก็จะมี Ford มี Mustang นะครับ หลักๆก็จะมีFord กับ Holden นะครับ V8 ช่วงนั้นหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็อยากเป็นหนึ่งในทีมงานของ V8 Supercar <laughs> ก็เลือกลงช่างยนต์ ซึ่งผมเนี่ยผมชอบรถอยู่แล้วนะครับ แต่พอไปเรียนจริงๆแล้วตอนที่เรียนภาษาเนี่ยครูจะใช้ภาษาอังกฤษที่เป็น สำเนียงอเมริกันนะครับ สำเนียงอเมริกันจะฟังง่าย ใช่ไหมครับ เราฟังเราดูหนังอะไรเงี้ย พอไปเรียนช่างยนต์ปุ๊บ ครูเป็นครูออสซี่แล้วใช้สำเนียงออสซี่อะครับ ซึ่งบางคำฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ พูดไวมาก อย่าง see ya have a good day ก็คือ have a good day ใช่ไหมครับ <laughs> Have a good day แต่ออสเตรเลียก็ Have a good die ก็กูยังไม่ตายอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มันมีหลายคำที่มันบางคำมันก็ยากนะ ยิ่งเจอสแลงไปนี่จบเลย <laughs> แล้วคนที่เรียนหนังสือไม่เก่งอย่างผมเนี่ยครับ ไปเจอ แบบนั้นเนี่ยกดดันมาก จนเทอมแรกผมบอกว่า ผมยอมแพ้เลย ไม่ไหวจริงๆ ก็เลย ลาออกจากการเรียนช่างยนต์ ซึ่งใฝ่ฝันมานาน <laughs> ยอมรับว่ายากมากนะครับ ทีนี้ก็เลยไปเรียน กีฬาช่วงนั้น ประเทศออสเตรเลียยังเปิดโอกาสให้นักเรียนเรียนกีฬาได้ แต่เรียนกีฬาเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเรียนแค่วันเดียว นอกนั้น6วันเนี่ย <laughs> ทำงานได้นะครับ ก็ทำงานได้ก็จะมีชั่วโมง สัปดาห์หนึ่งทำงานได้กี่ชั่วโมงประมาณ20ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ทำเกินนี้ไม่ได้ นะครับ อันนี้คือไปแบบถูกกฎหมายนะผมไม่ชอบทำอะไรผิดกฎหมาย นะครับตอนนี้แต่งงานกับคนไต้หวันอยู่ไต้หวันนะครับอาศัยอยู่ไต้หวันเดี๋ยววันหลังจะเล่าเรื่องไต้หวันให้ฟัง แต่เล่าเรื่องออสเตรเลียไปก่อน ทีเนี้ย พอเรียนไม่ไหวก็ไปเรียนช่างเรียนช่างยนต์ไม่ไหว ก็ไปเรียนกีฬานะครับเรียนกีฬาเสร็จแล้วก็ทำงาน โรงแรมทำงานโรงแรมเสร็จปรากฏว่า เป็นความดันสูง พอเป็นความดันสูง มันก็ไม่ไหวนะครับก็เลยกลับก่อนวีซ่าหมดตั้ง8เดือนลาออกจากโรงเรียนแล้วก็กลับบ้านเลย ซึ่งถึงตอนนี้ก็ <laughs> เสียดายนะครับรู้สึกเสียดายเหมือนกันว่าถ้ารักษา หรือกินยาแล้วก็อยู่ต่อนะจนถึงตอนนี้นะครับ10ปีเนี่ย ภาษาผมคงเก่งไปแล้ว <laughs> แต่แล้วก็ อย่างว่าเนาะ ชะตาฟ้าลิขิตกลับบ้านไป นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ไต้หวันแต่งงานมีลูกอยู่ไต้หวันนะครับ จากคนที่เรียนหนังสือไม่เก่งนะครับจากบ้านนอกบ้านนาเลยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายรับจ้างเลี้ยงวัวเลี้ยงควายวันละ10 บาทไม่คิดว่า จะได้ไปเรียน ไกลขนาดนั้นจะได้ใช้ชีวิตแบบนี้อะไรเงี้ย นะครับแล้วถามว่าได้อะไร ก็ได้ภาษาขึ้นมาได้มีเพื่อนใหม่ได้ความภูมิใจในตัวเองที่ได้ทำอะไรบางอย่างที่หลายๆคนไม่ได้ทำ แล้วก็ มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะครับมีความมั่นใจมากกว่าเดิมเยอะเลยจากเมื่อก่อนเนี่ยไปกรุงเทพคนเดียวไม่ได้นะครับ ไม่กล้าถามทางไม่กล้าพูดคุยกับคนอื่นนะครับ จะให้ผมไปเที่ยวทะเลคนเดียวเนี่ยผมไปไม่ได้ ผมขี้อายนะครับผมถามอะไรผมคุยอะไรกับใครก็ไม่ได้ผม ไม่กล้านะครับ พอใช้ชีวิตออสเตรเลียเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมไปญี่ปุ่นผมไปคนเดียว ไป สิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยเดินทางคนเดียว มันก็ ไม่กลัว <laughs> ไม่ได้พูดเก่งนะครับไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ว่าดูแลตัวเองได้นะครับสิ่งที่ได้จากออสเตรเลียก็ หลายๆอย่างได้มิตรภาพที่ดีนะครับ ได้ ประสบการณ์นั่งเรือไปดูปลาวาฬ ตัวใหญ่ๆอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งประสบการณ์ แบบนี้มันหายากนะครับ คนที่มีโอกาสนะครับก็แนะนำให้ลองใช้ชีวิตที่มัน ฉีกออกจากเดิมไปนะครับออกจาก กะลา อย่าง ผมที่ไม่กล้าทำอะไรเลยเป็นคนไม่มีความมั่นใจ ก็ดีขึ้นเยอะนะครับ ตอนนี้จะทำงานเนี่ยพอพูดภาษา จีนตอนนี้ผมพอภาษาจีนผมได้ผมก็ มั่นใจที่จะคุยภาษาจีนมากขึ้น นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่ อยากจะไปไหมกลัวไหมที่จะเดินทางคนเดียวไปต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สอบถามรายละเอียดได้นะครับเรื่องข้อมูล สำหรับผู้ที่ สนใจอยากจะไปเรียนที่ประเทศออสเตรเลียไม่ใช่งานนะครับขอบอกเลย อย่ามาถามผมเรื่องงานในออสเตรเลีย <laughs> ไม่มีงานครับขอบคุณมากครับ